บอกสวัสดีครับผม เอา60 80 100
แค่เพียงในวันนั้นอาจดูเหมือนเรารักกัน
บาทครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับใครยังไม่ได้สั่งสั่งได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ใส่น้ำเลยนะครับ60ของพี่สแกนเหรอครับ ครับผม60 80 100ครับผม ครับผม
พี่ได้แล้วครับขอบคุณนะครับ
รู้ดี บอกกับตัวเอง ชีวิตเธอดีอยู่แล้ว ไม่เคยต้องการเรา เธอมีคนดูแลที่ดีกว่าฉัน
พี่ได้แล้วครับขอบคุณนะครับ
60 บาท
แค่เพียงในวันนั้นอาจดูเหมือนเรารักกันแต่ฉันนั้นคิดไปเอง
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
บอกกับตัวเอง ชีวิตเธอดีอยู่แล้ว ไม่เคยต้องการเรา เธอมีคนดูแล
ได้ครับคนสวยรอสักครู่นะครับ
เคยเป็นคนสำคัญ แค่เพียงในวันนั้นแต่ฉันนั้นคิดไปเอง
มาร้านนี้ต้องอารมณ์ดีนะครับผม พ่อค้าร้องเพลงให้ฟังนะครับผม
แต่ฉันนั้นคิดไปเอง ไม่เคยต้องการเรา เธอมีคนดูแลที่ดีกว่าฉัน
50 บาทครับ
พรุ่งนี้ค่อยเอาตังทอนเนาะยืมเงินไปจ่าย
ตัวเอง
450นะครับ
50 ครับผม
ขอบคุณนะครับ
เอาหนังไว้ตรงนี้เดินทางปลอดภัยธรรมดาครับ ครับผม
แล้วหัวใจ
แวะดูก่อนได้นะครับพี่ แวะก่อนครับ ทานข้าวมายังครับข้าวขาหมูร้อนๆเลยนะครับแวะก่อนครับ
สวัสดีครับผม
แวะก่อนครับ
ตักน้ำครับผม เอาแบบไหนครับผม
ขอบคุณนะครับพี่แวะ
เอาไปกับข้าวเหรอครับเอา60 80 100ครับ100ได้เยอะมากครับผม สวัสดีครับ พี่สุดหล่อครับอย่าเดินหนีเลยครับ ได้ครับผมเนื้อหนังได้เลยนะครับ
ใจ เราเกือบชิดจน ฉันจะ ความ ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้อยู่ห่างๆจะได้คิดจนเกินไปเอาคน
เรียบร้อย ขอบคุณนะคะ
จำไป
ได้คันเปล่า
ก่อนนั้น
เอาถุงกินเอาวางไว้ตรงนี้เลย
ขอบคุณนะครับ
พี่สุดหล่อไปไหนพี่กินข้าวยัง พี่ครับพี่ครับกลับมาก่อน สวัสดีครับผมรับแบบไหนครับผม
กับข้าวราคาดีครับ
แล้วผักกี่กล่องเนี่ยครับ กล่องเลยนะครับเนื้อหนังได้เลยนะครับผม
เนื้อหนังได้เลยไหมลูก จะมีทั้งเนื้อและก็หนัง ได้ค่ะ
ได้แล้วครับผมเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ500เอ้ยไม่ใช่50 บาทพอครับผม
โอน500แล้วนะคะ
ครับ
จะ เหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอ
เดี๋ยวดูก่อนได้นะครับคุณลูกค้า
ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว รัก
เสร็จแล้ว สวัสดีครับกินข้าวมาหรือยังครับ
นี่ตรงร้านข้าวขาหมูในซอย
ไม่ใช่ความเงื่อนงำ ทุกครั้ง
ขอบคุณนะครับทานให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนได้นะครับ
สวัสดีครับแวะได้นะครับ
ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอจะให้ฉันอยู่ได้ไหม
ข้าวขาหมูไหมครับพี่คนสวยครับทานข้าวยังครับผม
ยิ่งทำให้ฉันหวั่น ไม่ใช่ความเงื่อนงำแต่ฉันเหงาทุกครั้งที่คิดถึงเธอ
คนไปไหนหมดเนี่ย สวัสดีครับกินข้าวมาหรือยังครับผมสวัสดีครับพี่หิวข้าวไหมครับ
เดี๋ยวดูก่อนได้นะครับสั่งได้นะครับพี่
ยา
ข้าวขาหมูร้อนๆเลยครับ
กินข้าวไหมครับคุณพี่ครับคุณพี่กินข้าวมาหรือยังครับผม สวัสดีครับผม
ไว้ดูก่อนได้นะครับคุณลูกค้า
เหนื่อยโมปาก
ข้าวขาหมูไหมครับพี่ครับทานข้าวมายังครับพี่ พี่คนสวยครับทานข้าวมายังครับ
ไม่ต้อง
พี่ครับ
กินข้าวไม่ได้ยังครับพี่ตัวเล็กสวัสดีครับผม
ไว้ดูก่อนครับพี่
สวัสดีครับพี่สุดหล่อครับสวัสดีครับพี่กินข้าวยัง
ครับ เล่นกีฬามาเหนื่อยไหมครับพี่
ครับ เป็นห่วงนะพี่พี่สุดหล่อครับ พี่ ครับผม
ใช่ครับผม ข้าวขาหมูไหมครับ
ออเดอร์ข้าวเหรอครับออเดอร์อะไรอ่ะพี่ ข้าวขาหมูไข่มะตูม แค่นี้เนาะพี่ดาว กล่องหนึ่งครับ
ธรรมดาเลย
ใช่ เอากล่องนี้เลยก็ได้นะไอ้กล่องบนนั่นน่ะดีกว่า
เรียบร้อยครับขับรถดีนะครับพี่
เจอกันใหม่นะครับผม วันนี้กินเบียร์สักขวด
ไปดูก่อนได้นะครับ
กินเบียร์สักขวดไหมว่ากินเบียร์สักขวดแล้ว บ๊ายบาย